บรรยากาศอาหารเย็นวันนี้ครับ ที่ฮ่มหมากแงวฟาร์มครับ ก็เหมือนกับทุกวันครับ ไก่เจ้าที่ก็จะแข็งแรงหน่อยครับ ก็รังแกเพื่อนไปทั่วครับ ส่วนผู้อ่อนแอกว่าก็ย้ายไปย้ายมาครับ กินถาดนู้นบ้าง กินถาดนู้นบ้าง ถาดนี้บ้างล่ะครับ เพื่อความอยู่รอดครับ ผู้อ่อนแอก็โดนรังแกอย่างเงี้ยครับ ส่วนนี้ก็เป็นเด็กสร้างของฮ่มหมากแงวครับ ก็เป็นลูกของเจ้าลูกผสมบาบารี่เป็ดเทศครับ ตัวนี้จะเก็บไว้ทำพันธุ์ครับ ชุดนี้มีอยู่สี่ตัวครับ นี่คืออนาคตของฮ่มหมากแงวฟาร์มครับ คิดจะเลี้ยงเป็ดครับ ข้อแนะนำครับ ควรจะทำคอกที่กันหมาได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นหมาตัวเองหรือหมาคนอื่นครับ ไว้ใจไม่ได้ครับ ขึ้นชื่อว่าหมากับเป็ดแล้ว มันอยู่ด้วยกันไม่ได้ครับ คอกต้องมิดชิดแข็งแรงหน่อยครับ ไม่ให้หมามุดได้ครับ สำคัญมากครับ เป็ดจะบินออกไม่เป็นไรครับ แต่อย่าให้หมาเข้าครับ ถ้าหมาเข้าแล้วปัญหาเกิดแน่นอนครับผมสังเกตได้ว่าคอกเป็ดผมจะใช้สังกะสีเก่า ล้อมอีกชั้นหนึ่งเพื่อกันหมามุดครับ เพราะว่ามันเกิดความเสียหายมาครั้งหนึ่งแล้วครับ จำไปจนวันตายครับผม ใครไม่โดนก็คือคนที่มันไม่ได้เลี้ยงเป็ดครับ ถ้าใครที่เคยเลี้ยงเป็ดน่าจะโดนกันทุกคนครับ สำหรับหมากัดเป็ดครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ